08304 08304 มันเป็นรหัสไปรษณีย์ที่รู้กันของคนในสเปนว่าเป็นโซนคนลำบากฮะมากกว่าครึ่งเนี่ยเป็นประชาชนพี่น้องที่ชีวิตยากจนและลำบากกว่าคนทั่วไป สื่อในสเปนอธิบายว่าโซน 08304 เป็นถิ่นที่ไม่มีคนสนใจ ไม่มีใครอยากเข้าไปช่วย และเป็นถิ่นที่คนมักจะดูถูก พี่น้องฮะเราเลือกเกิดไม่ได้แต่เลือกทำตัวเป็นคนดีหนีความชั่วรอบตัวได้ 430 สำหรับคนหูเบาปากไวไม่วิเคราะห์เนี่ยอาจจะมองว่าไอ้นี่มันวัยรุ่นบาซ่ากลางนี่ว่าเล่นดีปีเดียวทำหยามมาดริดแต่ความเป็นจริงก็คือ10 นิ้วของยามีนลามาลเนี่ยมีไม่พอที่จะชูรหัสไปรษณีย์ 08304 ก็เลยชู 3 เลขท้าย 304 เพื่ออาจจะขอบคุณความลำบากที่กลายเป็นพลังส่งให้เขาอาจจะเป็นเมสซี่คนต่อไป ซึ่งหากมองลึกลงไปเนี่ยอาจสื่อถึงสังคมที่มักจะดูถูกต่างด้าวไปถึงการเมืองระหว่างประเทศรวมไปถึงคนที่ต่อต้านที่ดูถูกว่าพวกต่างด้าวที่ย้ายมาเนี่ยเป็นคนชั่วสร้างปัญหา เลือดของLaMine YaMaLเนี่ยเป็นแอฟริกันย้ายมาอยู่ในย่านคนจนในสเปนแต่วันนี้ทั้งชาติกลับยกให้เด็ก 304 เป็นสิ่งมีค่ายิ่งกว่าทองแท่งงามของทีมชาติสเปน ชีวิตLaMine YaMaLเนี่ยอาจจะเหมาะสำหรับคนที่กำลังต่อสู้ชีวิตนะฮะเพราะว่าความสบายเกินอาจเป็นจุดเริ่มของความชิบหาย ความลำบากอาจเป็นพลังสำคัญส่งถึงความรุ่งเรืองแต่ไม่ใช่ลูกทุกคนจะเป็นยามีนลามาลได้ดังนั้นถ้าไม่พร้อมทั้งเงินเวลาและปัญญาควรสู้ชีวิตโดยไม่ผลิตไม่เอาเด็กไร้เดียงสามาร่วมเสี่ยงด้วย เพราะLaMine YaMaLสองชื่อนี้ก็เป็นคำเตือนคนที่คิดจะมีลูกและกำลังลำบากอยู่นะฮะ สองชื่อนี้ไม่มีอะไรเกี่ยวกับชื่อนามสกุลพ่อแม่เลยนะฮะแต่เป็นชื่อของคนสองคนLaMine YaMaL ตอนคุณแม่ของ LY เนี่ยไม่มีตังค่าเช่าบ้านก็โชคดีมีคุณยามีน และคุณยามาลมาช่วยค่าใช้จ่าย คุณพ่อคุณแม่ก็เลยตั้งชื่อให้เกียรติสองคนนี้ฮะ ซึ่งความหมายก็ดีมากก็คือความซื่อสัตย์สวยงามเสมอ LaMine YaMaL เนี่ยเป็นปรากฏการณ์หนึ่งในหลาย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 พันล้านสะท้อนถึงคำคมที่ควรจะก้องกังวานสำหรับคู่รักว่าทำลูกง่ายเลี้ยงลูกให้ดียาก พกถุงทำหมันขยันทำงานอย่างสร้างสรรค์เลิกเหล้าเลิกบุหรี่เลิกทานบุฟเฟ่น่าจะลำบากน้อยกว่าปั้นLaMine YaMaLในไทยแลนด์ พี่น้องครับ วันนี้โลกโซเชียลเนี่ยมันเต็มไปด้วยการปั่นการเสี้ยมทุกวงการไม่ว่าจะเป็นการเมืองสงครามอาหารสุขภาพความงามทุกอย่างรอบตัวเรา ความจริงแทบหาไม่ได้ และปัญหาก็คือคนส่วนใหญ่เนี่ยเลือกที่จะเชื่อจากความชอบจากอารมณ์มากกว่าความจริงอิง science ดังนั้น โซเชียลทั้งหลายอยู่ห่างจากมันนะมาปั้นตัวเองให้เป็นLaMine YaMaLในสิ่งที่เราทำน่าจะเป็นวิธีร่ำรวยความสุขที่ง่ายที่สุด ผู้ชนะที่มีน้อยมาก คือคนที่ถูกหลอกจากข้อมูลขยะยากที่สุด ด้วยรักและห่วงใยจากใจChampJudPai รักเธอ คนดีไม่ว่าจะมาจากที่ไหน